โตโยต้ากรุงไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลูกค้านัดหมายเช็คระยะ หกหมื่น กิโลเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจาก หกหมื่น แล้วมีรายการอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ตรวจเช็กรถน่ะค่ะ พอดีจะปีใหม่แล้ว จะเดินทางไกลอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่า เอารถมาเช็กค่ะ จะเดินทางอะค่ะ
อ๋อ มีแผนเดินทางปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไปเที่ยวจังหวัดไหนคะเนี่ย
ไปนครพนมค่ะวันนี้ติดต่อนัดหมายมาเช็กฟรี
อ๋อ
ยี่สิบสี่ รายการค่ะ
ควรนั่งรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะช่างเขาทำการตรวจเช็คแล้วมีรายการแจ้งเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวยางปัดน้ำฝนปัดไม่ค่อยสะอาด แล้วก็ในส่วนของตัวผ้าเบรกหน้าค่ะ
ค่ะ
เริ่มบางแล้ว
ค่ะ
หนูก็เลยแจ้งรายการลูกค้าก่อน ถ้าเปลี่ยนตอนนี้ก็คือทั้งสองรายการจะมีส่วนลดอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ นะคะ
มีเป็น อ่า ตู้ทึบนะคะ สอง คัน แล้วก็ไม่ได้ติดตู้คันหนึ่ง แล้วก็เป็น Yaris คันหนึ่งค่ะ สี่ คันค่ะที่นี่
เลยนะคะ
ค่ะ
มีรถอะไรบ้างคะ
พอใจนะคะ เพราะปกติก็ลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำเพื่อนค่ะ หรือว่าที่ทำงานจะออกรถใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาใช้บริการที่นี่อีกค่ะ
ค่ะของคุณลูกค้านะคะวันนี้มีทำรายการเช็คระยะนะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะคะยางปัดน้ำฝนแล้วก็ชุดโช้คอัพนะคะวันนี้มีส่วนลดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ เอ่อ วันนี้ก็คุ้มมาก ๆ เลยนะคะ จากยอดปกติ แปดพัน กว่า ลดไปตั้ง พัน กว่าบาท จ่ายแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท ก็คือ อ่า ชวนเพื่อน ๆ นะคะ ถ้าใครอยากจะเช็กรถช่วงนี้ ก็คือถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ ก็เพื่อน ๆ สามารถ อ่า แคปหน้าจอเอารูปคูปองนี้เข้ามาใช้บริการรับส่วนลดได้ทั้ง สาม สาขาเลยนะคะ
นี่หนูขออนุญาตอธิบายงานซ่อมก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ หกหมื่น กิโลเมตร จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ตรวจเช็คพวกระดับน้ำมันเบรก น้ำยาฉีดกระจก น้ำยาหม้อน้ำหล่อเย็น ดูแบตเตอรี่ทุกอย่างให้เรียบร้อย
ค่ะ
ยางปัดน้ำฝนตัวนี้หนูเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะผ้าเบรกก็มีเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เข้ารับบริการที่ โตโยต้าkrungthai วันนี้มีตรวจเช็คฟรี ยี่สิบสี่ รายการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและทำการตรวจเช็คตามระยะทาง เรามีส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับน้ำมันเครื่องประเก็นไส้กรอง รวมถึงถ้าคุณเปลี่ยนยางรับส่วนลดสูงสุดถึง สองพัน บาทนะคะ และเมื่อเปลี่ยนแบตที่ toyotakrungthai นะคะ รับส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง สี่ร้อย บาทนะคะ ล้างแผงคอยล์เย็นที่อยู่ด้านในตู้แอร์นะคะ แอร์แคร์ของเราค่ะ มีส่วนลด สองร้อย บาท น้ำยาขจัดคราบเขม่านะคะ มีส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อย บาทด้วยค่ะ ลดคุ้มเดี่ยว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศ ยางปัดน้ำฝน น้ำยาฉีดกระจก ผ้าเบรก และโช้คอัพ ลดยกเซต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปลี่ยนผ้าเบรกด้านหน้าและด้านหลังรวมน้ำมันเบรก เซตโช้คอัพด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงเซตที่ปัดน้ำฝน ลดไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ก่อนออกเดินทาง อย่าลืมนำรถเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทาง หรือตรวจเช็คฟรี ยี่สิบสี่ รายการที่ toyotakrungthai เพราะเราห่วงใยคุณค่ะ